หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวการตอบโต้จากทางสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ต่อกรณีที่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยไปเป็นกุนขแมร์ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 โดยอ้างว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ของประเทศกัมพูชา ซึ่งในฐานะเจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นได้ โดยทางฝั่งไทยได้ออกมายืนยันที่จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน และได้แจ้งปัญหาดังกล่าวไปให้ทางชาติสมาชิกอาเซียนได้รับทราบถึงมาตรการการลงโทษหากเข้าร่วมการแข่งขัน ล่าสุด นายวัฒน์ จำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกัมพูชาว่า ประเทศสมาชิกซีเกม มีสิทธิ์ที่จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาใดๆได้ตามความประสงค์ และไทยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาการต่อสู้เขมรในซีเกมครั้งนี้ ซึ่งกัมพูชาเองก็จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามวยไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งต่อไปในปี 2025 ที่ไทยจะเป็นประเทศเจ้าภาพ โดยนายวัฒน์อ้างว่าในฐานะที่เป็นประเทศผู้จัดการแข่งขัน กัมพูชามีสิทธิ์ที่จะรักษาและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชาติ นายวัฒน์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ว่าเขารู้สึกดีใจที่ได้เปลี่ยนชื่อมวยไทยไปเป็นมวยเขมรหรือกุนขแมร์ ศิลปะการต่อสู้แขนงหนึ่งของกัมพูชา และได้แนะนำกีฬาชนิดนี้สู่สาธารณะ ในฐานะที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติ และแม้ว่าฝั่งไทยจะไม่พอใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้และไม่ส่งนักกีฬาร่วมการแข่งขัน มวยเขมรก็ยังจะเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 เพราะตอนนี้มีประเทศสมาชิก 6 ประเทศสนับสนุนที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว ซึ่งได้แก่อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ลาว เมียนมา และมาเลเซีย โดยนายวัฒน์เผยว่า ตามกฎการแข่งขัน หากมีประเทศเข้าร่วมมากกว่า 4 ประเทศขึ้นไป เจ้าภาพก็จะสามารถจัดการแข่งขันกีฬาประเภทนั้นได้ ซึ่งตอนนี้เรามี 6 ประเทศที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันแล้ว เราไม่สนใจว่าใครจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ อย่างกรณีของการแข่งขัน Southeast Asian Khmer Martial Arts Championship ที่เมืองสีหนุวิลเมื่อวันที่ 9-11 ธันวาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยก็ไม่เข้าร่วมการแข่งขัน แต่กัมพูชาก็ยังสามารถจัดการแข่งขันต่อไปได้ เพราะมี 6 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนั้น ซึ่งก็คืออินโดนีเซีย เวียดนาม ลาว เมียนมา มาเลเซีย และกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพ การเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นสิทธิ์ของแต่ละประเทศ ซึ่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งต่อไป ถ้าไทยใช้ชื่อกีฬาว่ามวยไทย กัมพูชาก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเช่นกัน นายวัดยังแสดงความคิดเห็นอีกว่า เขามองในแง่ดีว่า ความเป็นเอกภาพในด้านกีฬายังมีอยู่ หากมันเป็นการแข่งขันเพื่อการกระชับมิตร แต่จะเป็นข้อยกเว้นสำหรับการแข่งขันระดับนานาชาติ ฉะนั้นการแข่งขันอย่างรายการไทยคิงโทรฟี่หรือไทยไฟท์แคนโบเดีย เราก็ยังจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันอยู่ เรายังเป็นมิตรกันในการพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของเขมรและมวยไทย ในรูปแบบของรายการที่แข่งขันเพื่อการกระชับมิตร นายเทเมน ประธานสหพันธ์กีฬามวยเขมรยังได้เปิดเผยกับสื่อที่นั่น ผ่านทางโทรศัพท์ ที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า กัมพูชาจะไม่เปลี่ยนชื่อกีฬาชนิดดังกล่าว เนื่องจากมันเป็นกีฬาที่แสดงอัตลักษณ์ของประเทศกัมพูชา ถึงแม้ว่าไทยจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน แต่กัมพูชาก็มีประเทศสมาชิกอื่นๆ ที่สนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งหากพวกเขาไม่มาแข่ง เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มันเป็นสิทธิ์ของพวกเขา แต่ถ้าหากพวกเขาจัดการแข่งขันขึ้นมาบ้าง เราก็จะไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งขันเช่นกัน ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาล่าสุดนี้ ถือว่าเจ้าภาพยังยืนยันที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องเดิม โดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องกฎกติกาสากล แต่ใช้การเข้าร่วมของชาติสมาชิก ที่อ้างว่ามี 6 ประเทศแล้วในตอนนี้ เป็นเหตุผลในการที่จะใช้ชื่อกุนขแมร์ในการจัดการแข่งขันต่อ ซึ่งน่าสนใจว่าประเทศสมาชิกที่ถูกอ้างชื่อนั้น มีการยืนยันการสนับสนุนจริงหรือไม่ ซึ่งเป็นประเทศที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันมวยเขมรไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และทางไทยเองจะมีมาตรการตอบโต้ในเรื่องนี้อย่างไรต่อไป